กราบสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องบุนส่งหลัก 35 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะพามาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่บ่เคยหายไปจากหลัก 35 เฮา ก็คืออาชีพปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่แซ่บ ปิ้งแต่พ่อแต่แม่ แต่ดึกดำบรรพ์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เคยเปลี่ยนไป แต่กี้เงินไผก็เงินบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะปิ้งแต่แบบนี้ ข้อยก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่ผ่านไปผ่านมาในเขตหลัก 35 เฮา ก็จะเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปิ้งละ 5,000 กีบเนาะพี่น้อง เพิ่นปิ้งใหม่ๆ นี่ใหม่ๆ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะมาเฮ็ดนี่นะ ปิ้ง 5,000 พี่น้อง 5,000 กะ คันแม่นว่าเป็นเงินไทยก็จะประมาณ
20 บาท
บ่ฮอดเด้
เอาเท่าใด
ประมาณ 15 บาทพี่น้อง ปิ้งละ 15 บาท เบิ่งพี่น้อง
แม่นบ่
เออ ปิ้ง 15 บาท ถ้าเป็นโตนี่ก็จะประมาณโตละ 70 บาทพี่น้อง โตหนึ่ง ปิ้งไก่เพิ่นนี่ 70 บาท ปิ้งหนึ่งพี่น้อง ถ้าเป็นเงินลาวเฮาก็จะ 25,000 กีบ โอ้ เพิ่นจะมีแยกเนาะพี่น้องเนาะ อันฮ้านเจ๊วงเพิ่นก็จะเป็นเจ้าของฮ้านเอง เฮ็ดเอง ขายเองเนาะ กับครอบครัวเพิ่น อันนี้เขาจะบ้านหลัก 35 เฮาส่วนใหญ่ก็จะบ่ได้จ้างกันเด้ เพิ่นก็จะเฮ็ดเอง ครัวเอง ถ้าเป็นไก่ลาดเพิ่นก็จะแยกเมี่ยนแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็แยกเมี่ยนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ลาดก็จะแบบนี้ เออ นี่ๆ ตัวนี้เด้อเป็นตาแซ่บน้องวง
ตัวนี้มันเป็นตัวแม่ อยากให้มันกินตัวแม่มันจะมัน
ซี้นมันนั่นน่ะ นี่ ซี้นตัวนี้ เออ ซี้นมันผุๆ นี่
มันอยากได้ตัวขาวค่ะ
มันทรงแซ่บ เพิ่นก็จะเฮ็ดเอง ปิ้งเองนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปิ้งอยู่ในตลาดนั้นเนี่ย ในหน้าตลาดหลัก 35 เฮานี่ เห็นว่าน้อยๆ จังซี่ก็ลูกสามลูกสี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันเฮ็ดปิ้งไก่มานี่จักปีแล้ว แต่เจ้าเฮ็ดมานี่บ่นางวง
10 ปี
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเริ่มเฮ็ดตั้งแต่หาเงินแต่ยังหนิ่งยังน้อยในบ้านเฮา แล้วก็อาชีพก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแต่แบบนี้ อันนี้สืบต่อมาจากแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นแต่กี้ก็ได้เฮ็ดอันนี้ แล้วก็หลังจากเพิ่นเฒ่าแก่ชรามาก็ลาวงการ ก็มอบอาชีพนี้ให้ลูก แต่กี้ก็มีแต่ซอยแม่แล้วล่ะเลยเนาะ พอมาได้ครอบครัว สร้างครอบครัวมาก็เลยได้อาชีพ เพิ่นปิ้งแซ่บเด้อพี่น้อง ถ้าไผผ่านมาในหลัก 35 เฮานี่ มาซื้อเด้อนำเพิ่นเด้อ เพิ่นขายอยู่หน้าตลาดหลัก 35 ใกล้ๆ กับคลินิกท่านคุณหมอนี่แหละ คุณหมอลอยนี่ แนมมาเพื่องทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไล่มาจาก ปตท. เพิ่นก็อยู่ข้างเดียวกับ ปตท. แต่เพิ่นน่ะอยู่ใกล้หน้าตลาดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไผอยากกินปิ้งไก่แซ่บเฮ็ดใหม่ทุกมื้อทุกมื้อ ต้องแวะเวียนมาซื้อซอยเจ๊วงเนาะพี่น้องเนาะ ແລ້ວກໍມີຂັ້ນຕອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ຂັ້ນຕອນອັນເພິ່ນໜີບ ຕື່ນມື້ເຊົ້າມາຕ້ອງລຸກມາແຕ່ 4 ໂມງເຊົ້າ ເພາະວ່າເພື່ອຢາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ກິນປີ້ງໄກ່ໃໝ່ໆສົດໆ. ຍາມມື້ແລງນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຍາມມື້ແລງ ຫຼັງຈາກຫຼັງວ່າງຂາຍແລ້ວກໍຈະມາຫຼົກໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ວິທີຫຼົກໄກ່ເພິ່ນກໍມີເດ້ ກໍຍັງແບບດັ້ງເດີມອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍມາຫຼົກໄກ່ ຫຼັງຈາກເພິ່ນຫຼົກໄກ່ແລ້ວ ເພິ່ນກໍລ້າງສະອາດສະອາດ ແລ້ວກໍເຂົ້າຕູ້ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເຕັງນ້ຳກ້ອນມ້ຽນ ແລ້ວຍາມມື້ເຊົ້າຈັ່ງມາເອືອບ ມັນຈັ່ງເຮັດໃຫ້ປີ້ງໄກ່ນະມັນບໍ່ເຄັມ ແລ້ວມັນກໍຈະແຊບພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າເຮົາເອືອບມ້ຽນຫຍັງມ້ຽນກະ ລົດຊາດຂອງມັນ ມັນກໍບໍ່ປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ນົວ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ງາມ. ແລ້ວກໍກະປັງປີ້ງກໍບໍ່ປ່ຽນແປງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ດຶກດຳບັນ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິພາໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ອັນນີ້ຂອງເຮຍປຸ່ນ ອັນນີ້ຄືຜົວເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນນີ້ພີ່. ກະປັງປີ້ງແຕ່ດຶກດຳບັນກໍຍັງເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນກໍຍັງຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ່ານພີ່ນ້ອງ ຖ່ານບ້ານເຮົາຫຼາຍ ເພິ່ນກໍຈະໃສ່ຫຼາຍໄດ໋ ເຮຍປຸ່ນເພິ່ນບໍ່ທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຂາຍຢູ່ໜ້າຕະຫຼາດນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ໄປເດິກໄປໄກ ຂາຍແຄມທາງນະ. ນີ້ປ້າຍເມືອງຈຳພອນເລີຍ ເພິ່ນ ຮ້ານເພິ່ນ ເພິ່ນຂາຍຢູ່ນີ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນປີ້ງໃໝ່ທຸກມື້ທຸກມື້ເນີ້ຍ ເຂົ້າມາແຕ່ທາງນີ້ກໍຈະເປັນທາງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ທາງໄປສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດຢູ່ໃນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄອບຄົວສ້າງເສດຖະກິດພໍພຽງ ເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວດີຂຶ້ນ ບໍ່ຫາແຕ່ໄປເຮັດຫຍັງຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ. ອັນແຕ່ຂາຍປີ້ງໄກ່ນີ້ກໍໄດ້ເຮືອນໄດ້ລົດ ເພິ່ນວ່າໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ລົດ ບໍ່ເດືອດຮ້ອນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ບ່ອນອື່ນ. ໂອ້ ປີ້ງໄກ່ນີ້ມາເບິ່ງແລ້ວນີ້ໄວເນາະ ເຈົ້າເຮັດເນາະ ທັງໄວແລະທັງງາມ. ລ້ຽງລູກກໍສີ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ໃຜມາແວະວຽນມາກໍມາຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນແດ່ເດີ. ລູກເພິ່ນກໍສີ່ຄົນກໍເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວ ຍ້ອນອາຊີບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ເດືອດຮ້ອນຫຍັງ ຄອບຄົວກໍພໍດີພໍຢູ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ແທ້ປີ້ງໄກ່ນີ້ຊຸມເພິ່ນກໍຈະບໍ່ໄດ້ເອົາກຳໄລຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕໜຶ່ງລະ 15 ບາດ ຖ້າເປັນໂຕນະ. ຖ້າແບບຊີ້ກໍກຳໄລໂຕໜຶ່ງຫາ 5 ບາດພີ່ນ້ອງ ເຜືອກໜຶ່ງນະ. ນີ້ค่ะ ເປັນແບບນີ້ນະ ກຳໄລຂອງຊຸມເພິ່ນເນາະ ກໍຈະ 5 ບາດ ແຕ່ອາໄສຄວາມດຸຄວາມໝັ່ນ ແລ້ວກໍຄວາມເຄີຍເຮັດ ກໍຄືຄວາມຊິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຖິງຈະໄດ້ກຳໄລໜ້ອຍ ແຕ່ຊຸມເພິ່ນກໍດີໃຈ ແລ້ວກໍພູມໃຈນຳອາຊີບຊຸມເພິ່ນ. ໂອ້ ນີ້ກ່ຽວໃສ່ແລ້ວ ກ່ຽວໃສ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກ່ຽວໃສ່. ເອົ້າ ຕອນກ່ຽວນີ້ໄດ້ຊິຮູ້ວ່າຕີນໄກ່ລາດຫຼືຕີນໄກ່
ອ້າວ ກໍຕີນໄກ່ລາດລະວະ ກ່ຽວນີ້. ໂອ້ຍ
ໂອ້ ລາວແຍກເປັນ ລາວແນມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເລີຍມາສັງເກດຕີນນີ້ ບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ໄດ້ຢາກ ລາວຍັງຮູ້ວ່າໂຕໃດເປັນຕີນໄກ່ລາດ ໂຕໃດເປັນຕີນໄກ່ອັນນັ້ນ ໄກ່ພັນ. ຕັບມັນເດ້ ຊິໄປແຍກແນວໃດບັດນີ້?
ເດ້ ຕັບມັນເນາະ.
ຫັ້ນ ນີ້ແຫຼະຄວາມຊ່ຽວຊານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ຽວຊານໃຜຊ່ຽວຊານມັນໄດ໋. ຝາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຜຜ່ານມາຫຼັກ 35 ກໍມາແວະວຽນຊື້ຊ່ອຍເຈ້ວົງເພິ່ນກັບເຮຍປຸ່ນເນາະ ຮ້ານນີ້ເພິ່ນເອງ ຂາຍເອງ ເຮັດເອງ. ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດກໍແບບບໍ່ຢາກລາບລື່ນປານໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.